เจ้าของร้านยังสงสัยหนุ่มศรรามโทรถามเรื่องค่าจ้าง ทั้งที่จ่ายครบหมดแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับพี่พัท
ค่ะ
พี่พัทครับผมหนุ่มครับศรรามครับ
ครับผม
ครับพี่พัทครับผมจะโทรมาขออนุญาตเรียนเพื่อจะได้ตรวจสอบเมื่อวานกินข้าวไว้เท่าไหร่บ้างครับพี่
ครับ 4,000 กว่าบาทแจ้งยอดไปแล้ว
อ๋อแจ้งมาแล้วนะครับพี่
แจ้งไปแล้วค่ะแจ้ง
ครับแล้วเดี๋ยวพี่พัทก็จะโอนให้หนุ่มในบัญชีใช่ไหมครับ
ไปแล้ว ค่ะเมื่อวานนี้พี่ให้ตังค์ไปหมดแล้วนะ
ให้ตังค์ไปหมดคือ
ให้ไปหมดเลย 55,000ถูกต้องเงินสดให้ไปแล้วกับน้องติ๊ก
55,000 ค่าจ้างคือทั้งหมดคือ55,000เหรอครับ
ก็มัดจำไปแล้วด้วยไงคะ
มัดจำไปแล้วคือ
มัดจำไปแล้ว55,000
อ๋อพี่จ่ายค่ามัดจำไปแล้วเหรอฮะ
จ่ายแล้วโอนไปหาคุณติ๊กอ่ะ55,000 แล้วก็เมื่อวาน
ตั้งแต่วันที่อะไรครับ
เดี๋ยวพี่จะส่งไอ้นั่นให้ดูเนาะ
พี่ไม่มีไลน์หนุ่มพี่ต้องส่งตาม
โอ้
message หนุ่มตามเบอร์มือถือเนี่ยครับ
เออได้พี่ก็โอนตั้งแต่วันที่เราคุยกันแล้วพี่ก็โอนไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่
แล้วเมื่อวานนี้พี่ก็จ่ายเงินสดไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่โอนมาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ครับ
น้องติ๊กไม่แจ้งเหรอ
น้องติ๊กไม่ได้แจ้งติ๊กบอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่พัดจะโอนตัง ที่เหลือ ให้หมดวันนี้ครับ
ไม่ใช่พี่โอนตังค์ให้น้องติ๊กอ่ะน้องติ๊กบอกว่าโอนบัญชีติ๊กก็ได้แต่แรกพี่ถามว่าจะให้โอนเบอร์น้องสาราไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเคลียร์กับพี่หนุ่มเองพี่โอนไปแล้ว55,000ใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแสดงว่าไม่เป็นความจริงแล้วครับพี่พัด
อ่ะน้องต้องคุยกับน้องติ๊กแหละ
ได้แต่พี่
เพราะพี่ มีเอกสารไง
ก็เดี๋ยวพี่พัดส่งเอกสารทาง message ให้ผมทางเบอร์ที่ผมโทรหาพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ แล้วเมื่อคืนนี้พี่จ่ายเงินสดไปนะ
พี่ ผมได้รับแล้วครับ55,000แต่ผมไม่รู้ว่ามัดจำได้ก่อนนะครับ
โอเคโอเค ได้อุ้ยพอเราตกลงกันปุ๊บพี่ก็โอนมาจำให้เลยไง
อ๋อเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้ดูครับใน
ครับ
message เบอร์นี้นะ
พี่พัด
ครับ
หนุ่มเป็นน้องนะพี่
ได้หนุ่มเป็นน้องพี่อยู่แล้วเดี๋ยวมีอะไรพี่ก็
แล้วก็พี่พัดหนุ่ม
ครับ
หนุ่มดำเนินอาชีพแล้วก็เติบโตมา ด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
อุ้ยพี่ชอบน้องหนุ่มตรงไหนรู้เปล่าตอนที่กตัญญู
ครับ วันนี้ผม
ดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่ชอบ
ครับ วันนี้ผมเป็นพ่อคนแล้วผมก็ต้องดูแลลูกพี่
ใช่ ใช่แล้วก็ดูแลแม่ด้วยนะแบบเนี่ยแม่แบบกำลังเนาะเราก็
อะไร ครับ แล้วก็พี่พัดอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยผมถึงต้องมีความจำเป็นต้องโทรมาเรียนถามพี่โดยตรงครับผม
ครับ อืม ได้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 
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นพี่ถามพี่ติ๊กทีหนึ่งแล้วว่าทำไมไม่ให้พี่โอนเข้าสอนเนาะสอนรามเลยเออเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวติ๊กคุยกับพี่หนุ่มเองเราก็อ่ะแฟนกันเนาะเราก็ต้องอ่ะโอเคตามนั้น
ครับ เราก็ต้องเลือกคนคบนะพี่เนาะ
ได้ <laughs> วันหลังงั้นพี่ดีลตรงกับหนุ่มเลยก็ได้เนาะ
อันนี้พูดตามตรง ได้โทรหาผมเลยครับพี่
ยังบอกว่าเดี๋ยวเขาดาวเราจะเอาสามหนุ่มเลยไหมเออเอามอสเอาเต้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ เอาสะดวกใช่ครับใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อคืนทุกคน happy ไหมครับพี่
happy มาก happy มากยิ่งแฟนพี่หรือว่าทุกคนจะบอกว่าหนุ่ม
ครับ
friendly มากแบบ friendly เลยแบบเออแบบไม่ถือตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชมหมดเลย
ครับ ครับ ครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่
ครับผมครับได้ครับเดี๋ยว
ครับแล้วคราวนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมต้อง งั้นผมรบกวนพี่พัดยังไม่ต้องบอกใครแล้วกันครับเดี๋ยวผมอยู่เฉยๆก่อน
ได้ได้แต่เดี๋ยวพี่ส่งเอกสารให้
ครับเดี๋ยวผมจาก ทาง message แล้วกันนะครับพี่
ครับผมครับครับ
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่พัด
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันที่ 5 กันยายน นางสาวกัญนภัส แป้นสุข หรือพี่พัฒอายุ 50 ปี เจ้าของร้าน P-River Cafe and Restaurant อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี บุคคลในสายที่หนุ่มศรรามโทรถามเรื่องค่าจ้าง ได้เปิดเผยกับทางข่าวสดออนไลน์ ต่อกรณีดังกล่าวว่า วันนั้นเป็นวันเปิดร้านแกรนด์โอเพนนิ่งเลย ซึ่งเปิดเป็นวันแรก เราก็ชอบศรรามตั้งแต่เด็ก เลยให้ศรรามมาเปิด พี่พัดกล่าวว่า ส่วนเรื่องในคลิปก็ตามคลิปเลย เราว่าจ้างหนุ่มศรรามในราคา 110,000 บาท มีการโอนมัดจำไป 55,000 บาท วันที่ศรรามมาเล่น ตนจ่ายเงินสดไปอีก 55,000 บาท ประมาณในคลิปเลย ส่วนตอนที่โอนมัดจำน่าจะเป็นบัญชีของน้องติ๊ก เพราะเวลาดีลกับติ๊กจะคุยกับตน พร้อมกับหนุ่มศรราม ส่วนเรื่องครอบครัวพี่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นภายในอะไรยังไง แต่ความจริงก็มีแค่นี้ค่ะ โอนไป1ส่วนคือครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จ่ายเงินสดหน้างาน แค่นี้ค่ะ ในคลิปไม่มีการบิดเบือนเลยค่ะ ถูกต้องหมด ตอนที่หนุ่มโทรมาถามก็สงสัยว่า อ้าว เขาไม่บอกกันหรอ สามีภรรยามีอะไรก็ต้องบอกกัน เรื่องเงินเรื่องทองเราไม่รู้ แต่แค่สงสัยทำไมเขาโทรมาถาม ซึ่งเราก็บอกความจริงไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ